หัวใจครูมีสี่ห้อง หัวใจครูมีสี่ห้อง เปิดให้จองแล้วนะเด็กดี อ่านได้ต้องอ่านออกสิ อ่านได้ต้องอ่านออกสิ ขอเชิญเด็กดีมาอ่านเถิดเอ่ย ขอเชิญเด็กดีมาอ่านเถิดเอ่ย คำพื้นฐานภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก กับครูตุ๊ก เกวียน เกษตรกรรม เกี้ยวพาราสี ขมิ้น ข้าวสุนัต เค้ก เคร่งเครียด เคร่งขรึม เคราะห์ดี เคราะห์หามยามร้าย เครื่องเซ่น เครื่องถม เครื่องสังเวย เคหา เคอร์เซอร์ แกรดิโอลัส โกฐ โฆษณา